กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบผม YuGiTo กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งจะกลับมาบ้าน เพราะว่าต้องมาเอาของนะครับ ก็พอถึงบ้านปุ๊บก็เปิดคอมแล้วก็มาทำคลิปเลยนะครับผมก็ ดูจาก รูปการแล้วก็ดูทรงต้องอยู่อีก2อาทิตย์นะครับผมก็ ตอนแรกก็เขา ที่ผมได้บอกว่ามีธุระก็ไปดูงานนะครับผมก็ ตอนแรกก็แค่ดูงานแต่ตอนนี้เขาให้ลองทดลองฝึกทำจริงนะครับผมก็ มันก็ต้อง เลื่อนเวลาไปอีก2อาทิตย์กว่าๆแล้วมั้งถ้าตามที่ผมคิดนะ ก็ ที่จริงนะครับผม อัดคลิปให้ถึงวันจันทร์นะครับแต่ปรากฏว่า คลิปมันเสียนะครับแล้วคือ YouTube มันไม่ได้เอาลงให้นะครับผมก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์2คลิปนี้คือเสียไปเลยนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะรีบทำเอาไว้สัก 4-5 คลิปละกันแล้วก็จะตั้งเวลาลงเอาไว้แล้วผมแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมต้องกลับมาเอาเอกสารอีกนะครับผมแล้วจะแวะบ้านแล้วก็ทำคลิปให้อีกนะครับผมก็ขอประทานโทษนะครับผมและก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับการติดตาม 1,500 ครับผม โอ้ยลิ้นพัน ถึง 1,500 นะครับผมก็ไว้ผมเสร็จธุระภารกิจเรียบร้อยแล้วผมจะกลับมาแจกรางวัล3รางวัลนะครับผมก็อย่าลืมเช่นเคยนะครับผมอย่างแรกนะครับผม เม้นชื่อนะครับผมอย่างที่2ก็เม้นสิ่งที่อยากได้นะครับผมอย่างที่3ก็คืออยากได้เพราะอะไรนั่นเองนะครับผมก็ผมตั้งงบเอาไว้ที่ประมาณ 5,000 นะครับผมก็ แจกจ่ายเป็น3รางวัลนะครับผมก็ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมก็หลังจากที่ผมไล่นั่งดูแล้วก็มีคนที่มัน มาแก้ข้อมูลตัวเองใหม่แล้วก็มาเม้นใหม่แล้วผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็ที่ไม่ลืมกันนะครับผม ก็เรื่องนอกเรื่องแล้วเราเข้าสู่จานหลักกันเลยนะครับผมท่านใดวันนี้เรื่องก็อยู่กับ CID Shop นะครับผมก็เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีหรือต้องการสมัครใหม่ก็ กดสมัครเลยนะครับผม ท่านใดต้องการเช็คเครดิตก็อย่าลืมกดดูที่ตรงโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ต้องการเติมเพิ่มก็กดที่เติมเครดิตนะครับผมเช่นเคยผมทำตามคลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับผม ลืมใส่แล้วกดตรวจสอบการทำรายการได้นะครับผมงั้นเครดิตจะไม่เข้านะครับผมท่านใดต้องการมาซื้อ ID มาสุ่ม ID ก็สามารถสุ่มได้นะครับผมสุ่มของรางวัลก็สามารถสุ่มได้นะครับผม ก็ใครที่รอจานหลักอยู่ก็เอาไปเลยครับผม จานหลักของเราวันนี้ก็คือ CID underscore K ใหญ่ S ใหญ่ F ใหญ่ C ใหญ่ S ใหญ่ 47 นะครับผม อีกครั้งนะครับผม CID_K ใหญ่ S ใหญ่ F ใหญ่ C ใหญ่ S ใหญ่ 47 นะผม ท่านใดที่ได้แล้วก็กดไปเลยนะผม และผมจะไม่กดนะครับ พอดีโค้ดนี้ผมเคยให้แล้วอัดไปเรียบร้อยแล้วผม ถ้าเกิดผมกดอีกก็ สิทธิ์มันก็จะหายไป1สิทธิ์นะผมเสียดาย ผมจะให้ทุกคนแล้วกันครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย เจอกัน